อ่าสวัสดีครับนี่หนึ่งปีมาครั้งหนึ่งมา มาเบิ่งสถานการณ์ที่ว่าเราเอาเรือขึ้นมาไว้เนาะครับเนาะหนึ่งปีละ ว่าสภาพมันสิเป็นจั่งใดสิได้ซ่อมจุดใดแหน่
เปลี่ยนแต่ใหม่
สิได้ซ่อมอิหยังแหน่ไปชมพร้อมๆกันครับ
เดี๋ยวยังเดาอันนี้เลย
เบิ่งสภาพไปพร้อมๆกันนะครับเด้อนี่ หนึ่งปีเนาะครับเนาะเราขึ้นมาไว้ใกล้สิฮอดฤดูกาลหาปูหาปลาก็เลยมา
ซ่อมเรือ
ซ่อมเรือมาเบิ่งสถานการณ์ก่อนว่าสิได้ซ่อมจุดใดจุดใดแหน่
มีหุ้มไฟเบอร์เอาคัดแล้วก็หุ้มไฟเบอร์เอาเลยโลด บ่เป็นหยังดอก
จักบาทน่ะบัดนี้
ประมาณ สี่พัน กว่าบาท ให้เขาเฮ็ดอยู่
เนี่ย
สี่พัน กว่าบาทแต่ค่าค่าไฟเบอร์
นี่มาเบิ่ง มาเบิ่งเรือ
แต่ว่าสิคุยให้อยู่ค่าไฟเบอร์อันบ่ฮู้ว่าหลายปานใดไม้ตัวนี้บ่ได้เปลี่ยนไม้ตัวนี้
นี่ว่าเรือเสี้ยนน่ะ
โอ้ยหัวไม้หัวฮะ
อืม
นี่ว่าเรือเสี้ยน
เครื่องก็มีแต่เครื่อง
เนี่ย
บ่เสี้ยน
มีแต่มาคัดนี่เลยออกคัดนี่นี่พวกขี้กาบมันนี่คัดออก
บ่ถามนี่บ่เรือเสี้ยนปีก่อนก็อยู่
นะ
ฮะ
เนี่ย
บอกกันว่าให้จ้างเขาเฮ็ด
เอาขึ้นมาหนึ่งปีเลยเนาะเพราะว่าเนี่ยมันทะลุ มันทะลุมันแตกมันร้าว สิได้ซ่อม
มันมันมีหมู่แล้ว
สิได้ซ่อมหลายหลายจุดอยู่เมื่อก่อนก็เฮาไปหาปลาหาปูหาปลาเฮาก็ เฮาก็ใส่ใส่นี่เนาะเป็นตัวนำที่ว่าออกไปไกลๆ
มีแต่ว่าเอาหุ้มไฟเบอร์เอาอย่างเดียวคัดแล้วก็ เข้าใจบ่มันมีไฟเบอร์ที่ว่า
ออกไปไกลๆเฮาก็ต้องใส่อันนี้
เราว่าเรือมันใหญ่บัดนี้มันดูมันอ่อนมันอยู่ที่ละไป
มันรู้ว่าเขามาอยู่
มันอ่อนมันนวลในเตา มันบ่คือเฮาตีใหม่เด้อเด้อมาตะปีน็อตมันพอมัน เขาบอกกันเรามีหมู่มีทีมงานน่ะให้เราไป ทีมงานเรามาเฮ็ดนะหวะ
จังว่าสิให้เรามาเบิ่งประเมินเอา
แม่นบ่แม่นบ่ช่วง
เดี๋ยวสิว่าเดี๋ยวสิมากับเราเลยสิโทรหาเราจักมื้อสิอันนั้นมามาให้เรามาประเมินเบิ่ง
เฮาเว้าผิดหรือบ่ถูกเอ้า ว่า ไม่ไม่กะทิมันยังแหน่
เนี่ย
คนหาปีน น็อตมันน็อตมันมามันโยกมันมันขึ้นคันเฮา
บ่แล้วตะปูมันถอนเบิดแล้วอันนั้นมันอันนั้นข้างในมันอันนั้น
คันเฮายาก็จริง
นี่ผุผุ
เปื่อยแล้วข้างใน
นั่นแหละมันเด้งได้จังหวะมันกรอบมันต้องหา
ไปหลายแล้วก็ถือว่าถูกถูกฝนเนาะถูกฝนถูกฝน
กันมันต้อง ไม่
บ่มันบ่มีปัญหาดอกมันเด้งมันโดงมันมีปัญหาเขาจัดการเองเขาได้พวกเขาเฮ็ด
เฮาแต่ว่าเฮาขึ้นมา มา กวบไว้เนาะ มาขวำไว้ตั้ง
ฮะ
หนึ่งปี
เครื่องนะ
เขาสิหุ้มไฟเบอร์กันยังวะ
อันนี้ ใหญ่เลยเรือลำนี้
ไปเบิดเลย
ประมาณสิบกว่าคนเนาะ
ไฟเบอร์เข้าใจบ่มันเป็นใย
เขาคัดบ่
นั่นๆๆเรือไฟเบอร์เห็นบ่เป็นเรือไฟเบอร์เขาหุ้มไฟเบอร์เห็นบ่
โอ้
เขาหุ้มไฟเบอร์เห็นบ่
เออเออ
เป็นไม้ทั้งในอยู่จริงแต่ข้างนอกเป็นไฟเบอร์เข้าใจบ่เขาขวบเอาเลย
เนี่ย
ยามีเกา
เออเขามีแต่มาคัดซื่อๆบ่ต้องยามาคัดซื่อๆแต่งให้มันเสมอ
คัดคัดเลยคัดหางเสมอ
เออคัดคัดมันเสมอซื่อๆ
เนี่ย
มันสิแข็งบ่ได้มันบ่อยู่ดอก
แล้วก็เอาไฟเบอร์ขวบโลดนะ
มันสิแข็ง
อยู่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 
เนี่ยว่าเฮาสิเฮ็ดแนวใดต่อไปเพราะว่าต้องต้องซ่อมเนาะของ
มันบ่ง่ายมันบวมเนี่ย
บ่บ่บ่มีปัญหาบ่มีปัญหา
บางอย่างเฮา เฮาต้องใช้ของที่ว่าเฮาสิใช้งานเฮาต้อง
มันบ่มันบ่ แค่แผ่นเดียวได้ออกได้
ต้องซ่อม
อ้ายเขาเอาพลาสติกมาครอบเอาง่ายพลาสติกหันมาครอบโลด
เออ
เข้าใจแต่ว่ามัน
เนี่ย
แผ่นมันเป็นแผ่นเดียวเหรอวะมันมันมันต้อง
เออมันบ่ได้เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอก
ต้องมีมีผมหนดไม่แม่นบ่ด่ะ แต่ว่าจะให้คันบัดนี้เฮ็ด
นี่ดับใหม่ได้ดูนี่
เออควบวับอยู่ ไม่ได้บัดนี้
ได้จักเม็ดนี่สิบเม็ดได้บ่นี่
สิบเอ็ดเมตรครึ่ง
สิบเอ็ดเม็ดครึ่งเนาะ
มาเอาที่ไหนไฟสิกินเนี่ยห้วย
สิบเอ็ดเม็ดครึ่งนี่โอ้ยาว
อ๋อตัวนี้เปลี่ยนออกไม่ตัวนี้บ่ได้พิมพ์ตรงนี้ไม่ตัวนี้มันสิใส่ได้
เนี่ย เฮาสิมาซ่อมเนาะเพราะว่ามันจะฮอดฤดูกาลหาปูหาปลาแล้วต้อง มาเบิ่งว่า สิ ซ่อมเบิดเท่าใดเนาะ
มันแตกมันนะเนี่ยมันมันบ่มีปัญหา
เนี่ย
มันเป็นหลอกเนี่ยบ่ปัญหาดอก ห้วย เย็นๆแห้งให้กินเว้ย ไผน่ะเลี้ยงเนี่ย
เนี่ย
เด็กเองนะเนาะ
เอ๊ะหนูหนูเขาไปอยู่เลย
เด็กเจ้าของเองอะนะบ่ได้กินเลย
มีหนูทั้ง มีหนูทั้งพื้น
เอาไปกินหมกกันหรอก
บ่ได้กินกระจายเองว่ะ
เออเฮ้ยกินใจเองนะแต่ได้กินเนาะ
เอาแล้วบาด
เนี่ย
เราตักแม่หรือบ่
อันนี้หนึ่งหนึ่ง
รักแล้วมึงแดดน้องที่น้องหัวส่วงหัว
หนึ่งหนึ่งปีเพราะว่า หลังจากที่ว่าเข้าหน้าฝน ช่วงน้ำใส เราก็ได้มา
น้ำตัวนี้ตัวนี้ชิ้นเดียว
เห็นเงินภายได้อยู่นี่หน่อย
มาเอาขึ้นเอาเอาขึ้นไว้เออ
ต้องหัว เอาโน่
นี่นี่ของข่อยอยู่นี่ เอาขึ้นไว้แล้วก็มาเบิ่งว่า สิให้ช่างมา จัดการจั่งใดเพราะว่ามันใกล้ฮอดยาม หาปูหาปลา อ๋อพอบ่
บ่พอแล้วเงิน
ต้นนั้นมันเลิกมันบ่เป็นปัญหาดอกเขาโป๊ะเขาตีตะปูดัน
อืม
มา
ลง แล้วเราไปเบิกขอดเอา
ใจค่าใจค่าเราครับเดียวนี่
<laughs>
ตามลองล่าง
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวพอมือได้จึงโทรหาเราโทรหาเจ้าของ ให้เรามาประเมินเบิ่ง
อืม
ให้เรามามามูแล้วมาประเมินเอา ใช่ปีสองปีนะพ่อนะเดี๋ยวเขาว่า
โอ้ย
ได้แล้วบ่ปีหนึ่งเฮาขึ้นมานี่
นี่
ปีนึงอ่ะ
ปีหนึ่งเลย
ปีเขาที่สองแล้วนี่ปีที่สองแล้ว
เอาไปที่สองอ่ะ
อืม
ปีหนึ่งไปจะคุณ
ที่จริงแค่แม่นเฮาเฮ็ดปีที่
ปีแรกบอกเพิ่นนะ
ปีที่แล้วบ่ได้ยิงปีที่แล้วบ่ได้
แล้วนี่ อืมบ่ได้พาบ่ได้บ่ได้ออกเนาะ
บ่ได้ออกปีที่แล้วนี่ร่างแบบนี้
ปีแรกกันบอกมีปืนไอ้น้องเขาสองบอกก็ได้บอก
อืม
เออเดี๋ยวก็ยืมไปยืมบักบักแม็กอันนี้มาให้เขาตอนนั้นก็อนุอันนี้ อนุผู้ชื่อใช่บ่
เนาะ
<laughs> หนอ
เรื่องบางแม่ก็ยังเฮ็ดใหม่แล้วเว้ย
อืม
คงไม่อัน
ใช่
นี่ลำนึงคงไม่
นุเอาปีแรก แม็กหัวขอนมามาปีนี้เด้อเห็นมันมายกเนาะ
อืม
เนี่ยบ่ได้ มันคงไม่ต่อที่พุ่นเขาสู้มันกันนี่ นี่ลำนึง ครับผม
นะ
มันไม่ลำน้อยๆหรอก
ร้อยนี่จะนำ
อืมเราสีเขียว
อันที่สอง
อืม
พักของของเขา เราก็มาเราบ่ช่วยการ
ก็ไปตามที่คนนะ
กว้างได้บ่มิดมิดยี่นี่
ประมาณนั้นแหล้วเม็ดประมาณเม็ดจ้า
ยาวสิบเอ็ดเมตรกว้างมิดยี่เนาะ
เอาฮะ
อืม อืม
เดี๋ยวโทรหาเจ้าของมันหาเฮาหาเงินเดี๋ยวก่อน
อาวุธ พร้อมแล้วนะว่าแต่อันฮอดฮอดยาม
เราประเมินเอา
ยามปูยามปลาคือพร้อมแล้วนะ
แล้วก็ซื้อพวกไฟเบอร์ยังของเฮา
ลายใหม่
เตรียมเตรียมไว้ก่อน
อีกเบิด
กล่องนี่ออก
เตรียมการมัน
แต่ว่าอันนั้นแต่ว่าเครื่องอุปกรณ์ของเฮาหามาเองเขา
มีขอบแตก ขอบแตก ขอบเก้าผุแตก
ไฟเบอร์คือว่ามันดีกับดีแต่ไม่นะไฟเบอร์ก็คือของเก่านะเพียงเสร็จแล้วมันก็เป็นส่งเสร็จแล้ว
เออไปส่งนั่นนะ
อันนี้มาเบิ่งสถานการณ์ก่อนเนาะมาสำรวจว่ามัน มี หม่องใดในควรซ่อมแต่น่าสิเป็นได้ซ่อมทั้งคัน
ยังไงก็สร้างเพราะแต่ว่า ไฟเบอร์หลังของมันเอง
ได้ซ่อมทั้งคัน
ประมาณนั้นแหละ
เขาคือเกือบแต่ไฟเบอร์เว้ยเถอะ
ยามาลงเอาน้ำยาลงก่อน
อืม
เออแม่นเครื่องน้ำยาอันน้ำยารั่วรั่วรั่วกับไฟเบอร์มัด
หนึ่งปี
โผลงไป
หนึ่งปีมา
อืม
เข้าปีที่สองแล้วเขาขึ้นปกติเขาก็สิพาเรือออกไปหาปูหาปลาเพราะว่า
มันจะได้
เขาต้องเดินทางไกล อันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วมีแต่รอถาม ถามช่างว่า
ลงมาแล้ว
ตกลงราคากัน เท่าไรเท่าไรเนาะเอาคลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะสำบายดีสวัสดีครับ
แค่หนึ่งเขาจะบอกขาย